ASICS ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสุดยิ่งใหญ่นะคะเผยโฉม Celebration of Movement Pop-Up อีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ใจกลางกรุงเทพที่พร้อมให้แฟนๆ ได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะสัมผัสกับบรรยากาศแห่งกีฬาและการเฉลิมฉลองผ่านคอลเลกชันล่าสุด Celebration of Sport รวมไปถึงการทดสอบประสิทธิภาพของเทคโนโลยีนะคะและรองเท้าวิ่งรุ่นใหม่ล่าสุด นอกจากนี้นะคะยังได้มีการจัดแสดงเรื่องราวการส่งต่อแรงบันดาลใจของผู้คนที่หลากหลายจากทั่วทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เป็นการรวบรวมเอา สี่สิบ เรื่องราวจากชีวิตจริงนะคะของผู้คนทั่วทั้งชุมชนของ ASICS ที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพลังของการออกกำลังกายนะคะที่มีผลต่อสุขภาวะทางจิต ผ่าน brand ambassador ของ ASICS นะคะอย่างหนุ่มนิชคุณนะคะหนุ่มเตตะวันพร้อมทั้ง brand ambassador คนใหม่นะคะอย่างหนุ่มลุคอิชิคาวะและหนุ่มริววชิราวิทย์นะคะพร้อมด้วยนักกีฬาของ ASICS รวมทั้งยังได้จัดให้มีกิจกรรมเวิร์กช็อปสุดพิเศษนะคะตลอดช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมีเหล่าคนดังนะคะเซเลบริตี้ต่างตบเท้าเข้าร่วมงานและร่วมชมแฟชั่นโชว์สุดพิเศษกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียว
รู้สึกดีใจครับผมที่ได้กลับมาเมืองไทยนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยสัก เกือบหกเดือนแล้วล่ะ ก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานด้วยนะครับ สบายดีครับสบายดีครับช่วงนี้ก็พยายามเข้าฟิตเนสพยายามออกกำลังกายนะครับ ออกกำลังกายหนีอายุฮะ นิดนึงเพราะอายุมัน มันวิ่งมาตามแล้วเนี่ย นะฮะก็ช่วงนี้ก็พยายามดูแลตัวเองให้ให้ให้มากที่สุด งานใช่ไหมครับอ๋อตอนนี้เรามีผมอูยองแล้วก็จุนเคกำลังเตรียมตัวคอนเสิร์ตสามคนนะครับที่เกาหลีเอ่อที่ญี่ปุ่น ผมว่าความสุขนะฮะมันต้องเกิดจากร่างกายที่แข็งแรงก่อนนะฮะแล้วก็ ก็ต้องเข้าฟิตเนสก็ต้องออกกำลังกายก็ต้องเล่นกีฬาเพื่อที่ให้สุขให้ร่างกายเราแข็งแรงก่อนแล้วก็ ทำจิตเราให้แข็งแรงด้วยนะฮะ มีสุขภาพครับผมก็ มีความสุขนะฮะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงด้วยแล้วก็อย่าลืมเข้าฟิตเนสกันนะฮะ
ครับก็ได้เป็น brand am ASICS ครับผมนี่ก็เป็นงาน Celebration of Movement ที่จัดแนวที่ สองถึงสิบสอง สิงหาคมที่ อ่า ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนมาหรือว่ามา pop-up มาถ่ายรูปที่ที่นี่เลยเพราะว่ามีไฮไลท์กับสินค้าของ ASICS ครบทุกอย่างครับ พอรู้ได้มาใส่ของเขารู้สึกว่า ASICS เราใส่ทุกวัน แบบเราสามารถใส่แบบ casual ก็ได้ เราสามารถใส่แบบแฟชั่นก็ได้หรือว่าอย่างกีฬาก็คือมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบาสวิ่งชกปิงปองที่ดูตีมาคือเขามีครบจริงๆผมก็รู้สึกว่าชอบมากๆก็ดีใจมากๆครับ
ดีใจสุดๆคือ มี ASICS เป็นแบรนด์ที่ผม ชอบมาก เอ่อ ต้องบอกว่าความฝันของผมตอนเป็นเด็กก็คือเล่นเป็นนักเทนนิส นี่เป็นความฝันอ่าอันหนึ่ง อ่าแล้วก็ ASICS เนี่ย มี ambassador หลายคนที่เป็นระดับโลกของเทนนิสเลยนะอ่าโนวัคโจโควิช มีอ่าอเล็กซานเดอร์ de Minaur อเล็กซิโอ เขาเป็นแบบ ฮีโร่ของผมนะฮะที่ที่เป็นนักเทนนิสที่เก่งสุดๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมกับแบรนด์ที่เห็นเทนนิสเป็นกีฬาที่สำคัญมากมัน touch ใจจริงๆ touch ใจจริงๆโอ้ย ได้ได้ใส่มาบ้างแล้วนะครับแต่รู้สึกว่า performance ทุกอย่างดี มากๆ จริงๆ ผมเพิ่ง ขึ้นภูเขาฟูจิมา ใช่ครับ
ไปทำไปทำอะไรก่อน
ไป ไปถ่าย YouTube กับอ่าใช่ ไปถ่าย YouTube กับกับเพื่อนอีกสองคน คือนินิปอนบอยนะครับฝากฝากได้ แล้วก็ใส่ของ ASICS ไป ที่เป็นที่เป็นเสื้อผ้า แล้วมันก็ perform ก็คือดีมาก ในเรื่องของ breathing อ่าถ้าเกิดขึ้นไปสูงสูง การที่เหงื่อจะออกเยอะๆมันอันตราย ว่าถ้าเหงื่อออกเยอะๆก็จะเย็นแบบเย็นมากๆซึ่งใส่ของ ASICS เหมือนจะ breathe ได้แล้วก็เหงื่อมันสามารถแบบ หายไปไม่ได้ติดกับตัว ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ ขึ้นไปถึงสูงสุด ใช่ เดินเดินไปแปดกิโล ในวันนั้นแบบขึ้นขึ้นอย่างเดียว เจอแบบอากาศแบบ อ่าออกซิเจนน้อยลง
อ๋อ
ไม่รู้คนอาจจะอาจจะเจอแบบนี้นะครับ แต่ว่าอาจเป็น เป็นประสบการณ์ที่ที่ใหม่ แล้วก็ท้าทายกับตัวเองมากๆ พอถ้าถ้าขึ้นไป ประมาณสามพันกว่าเมตร ขึ้น อากาศออกซิเจนมันจะเริ่มน้อยลง เราก็ต้อง ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็พัก เป็นอะไรที่ทรมานแต่ว่า push ตัวเองแล้วก็ถึงจุดนั้นได้นะครับ
นั้นร่างกายเรามีเอฟเฟกต์อะไรบ้างครับ
ก็คือถ้าต้องเล่าแบบความรู้สึกเพราะไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีเอฟเฟกกับร่างกายแบบ long term แต่ว่า short term ก็คือถ้าแบบก้าวไปอีกสัก ห้าถึงสิบเก้าแบบเร็ว ร่างกายก็จะเริ่มแบบ หายใจไม่ทัน หายใจไม่ทันเราต้องต้องระวังต้องระวังนะครับใช่แต่ว่า ทำได้ทำได้
The Celebration of Movement Pop-Up นะคะเปิดให้เข้าชมแล้วตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ ณ สเฟียร์แกลเลอรี่ หนึ่ง ชั้น M ศูนย์การค้า M Sphere นะคะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพียงแค่สมัครสมาชิก One ASICS ก็สามารถเข้าร่วมสัมผัสกับประสบการณ์พิเศษแบบนี้ได้ก่อนใคร หรือจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ ASICS Thailand ได้เลยนะคะ